ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นภาพนี้รูปนี้แล้วดูออกนะคะ ภาพที่พลอยลี่ขึ้นให้ดูนั้นก็คือข้างหลังพลอยลี่ตรงนี้นี่เองนะคะ ท่านที่มาเห็นคลิปนี้ต้องเกี่ยวพันกับพญานาคและพระศรีวลีแน่นอนค่ะ และไม่ใช่ทุกคนที่จะดูภาพนี้ออกนะคะ ภาพแรกจะดูง่ายหน่อยนะคะ เป็นพญานาคที่ขึ้นที่ต้นไม้บ้านพลอยลี่เองนะคะ ก็จะเป็นองค์ที่เหมือนกับพระนารายณ์ทรงปู่อนันตะนะคะ ตามรูปที่พลอยลี่ขึ้นไว้ กับรูปที่สองจะเป็นพระศิวลีที่เพิ่งขึ้นที่บ้านพลอยลี่สองสามวันก่อนนี้เองค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าพระศิวลีเกี่ยวกับความร่ำรวยและโชคลาภจะทำให้ญาติมิตรของเราสบายขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับน้ำผึ้งถูกไหมทางด้านนี้นะคะของพลอยลี่ก็จะมีผึ้งหลวงค่ะมาทำรังถึงสองครั้งเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นพระศิวลีค่ะพลอยลี่เพิ่งทราบข่าวว่าในวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด หรือว่าปีนี้หนึ่งเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ไฟได้ไหม้อุโบสถใหม่ วัดที่ขึ้นชื่อค่ะ เป็นวัดที่มีบ่อพ่อปู่มุจลินนะคะ วัดพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคายค่ะพลอยลี่ได้บังเอิญไปเจอคลิปของ
อาจารย์จิราภรณ์ คณิกา
กำลังรวบรวมปัจจัยจะสร้างอุโบสถใหม่ให้กับท่านนะคะ ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีนี้ค่ะ พลอยลี่ไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวค่ะ แต่ว่าขึ้นมาในบุ๊กและแน่นอนพลอยลี่รักและศรัทธาพ่อปู่มุจลินมากๆนะคะ เพราะท่านเคยเสด็จมาหาที่บ้านพลอยลี่พลอยลี่จะขึ้นเมฆให้ดูนะ ช่องทางรวบรวมปัจจัยนะคะ อาจจะถวายโดยตรงให้กับวัด หรือไปร่วมบุญณวันนั้น หรือจะติดต่อที่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพลอยลี่จะแท็กเจ้าของโพสต์ไว้นะคะ ใน TikTok ก็มีนะท่านใดที่ไม่มีปัจจัยนะคะ ขอเพียงแค่อนุโมทนาบุญหรือส่งต่อข่าวนี้นะคะ ให้กับลูกหลานพญานาคทุกท่านนะคะ ที่มีจิตศรัทธาในองค์พญานาคทุกพระองค์ ขอบารมีพระศิวลีที่ขึ้นที่บ้านพลอยลี่อวยพรให้ทุกท่านที่มาเห็นคลิปนี้ หรือแชร์คลิปนี้ หรือมีจิตอนุโมทนาบุญส่งต่อข่าวนี้ให้ลูกหลานทุกคนนะคะ มาช่วยบูรณะอุโบสถแห่งนี้ใหม่เพื่อถวายให้กับพ่อปู่มุจลิน ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภมีเงินทอง ไม่เหนือแรงกรรมนะคะ หรือว่ากรรมใดที่มีสิ่งที่ติดขัดไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคทางด้านการเงิน ความรักขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขอให้เทวดาประจำตนของทุกท่าน มีฤทธิ์มีกำลัง ขอพลังพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์ เทวดาทุกพระองค์ที่ปกป้องรักษากายสังขารพลอยลี่นี้อยู่ดลบันดาลทำให้คำอวยพรของพลอยลี่เป็นจริงให้กับทุกท่านที่มาเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ สาธุ